สวัสดีครับพี่มิงครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับผมเกิดอะไรขึ้นกับตลาดหุ้นไทยพี่มิงเหตุที่หุ้นไทยแกร่งมันที่มาที่ไปเป็นอย่างไรเนี่ย
ค่ะ
จริงๆต้องบอกมีสัก 2-3 เรื่องแล้วกันนะครับเอาเรื่องแรกก่อนที่เรามองกันเป็นระยะกลางนะฮะเรามองอยู่แล้วว่าหุ้นไทยเนี่ยควรจะแข็งกว่าฝั่งตะวันตกอันนี้คือสิ่งเป็นธีมที่ KGI เราเชียร์มาสักหลายเดือนแล้วนะฮะสัก 2-3 เดือนแล้วนะครับว่าหุ้นไทยจะแข็งแกร่งกว่าตะวันตก
ค่ะ
นะครับเนื่องจากว่าเศรษฐกิจทางฝั่งนู้นเนี่ยเขาผ่านขาขึ้นแล้วกำลังจะกลายเป็นขาลงฝั่งบ้านเราเนี่ยผ่านขาลงกำลังจะค่อยๆขยับเป็นขาขึ้นได้เล็กๆน้อยๆนะครับก็เลยทำให้ในเรื่องของเม็ดเงินฟันฟลอเนี่ยมันเห็นภาพในลักษณะนั้นในภาพของระยะกลางนะครับต่อมานั่นคือภาพใหญ่นะฮะต่อมาภาพที่2นะครับถ้าสังเกตอย่างหนึ่งนะครับนักลงทุนสถาบันในประเทศเนี่ย ผมลองดูตัวเลขเมื่อวานนี้นะครับขายสุทธิตั้งแต่ต้นปีมาน่าจะประมาณ 120,000 ล้านบาท นะครับตัวเลขกลมๆนะ
อืม
120,000 นะฮะอันนี้นักลงทุนในประเทศนะครับที่เป็นนักลงทุนสถาบัน นะครับขณะที่นักลงทุนต่างชาติเนี่ยซื้อมาประมาณ 160,000 นะฮะซื้อสุทธิสะสมมาประมาณ 160,000 นะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นว่านะครับที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันนี้เนี่ยฝรั่งซื้ออย่างเดียวขณะที่กองทุนไทยเนี่ยขายอย่างเดียวซึ่งอาจจะมีส่วนผสมของ LTF ด้วยนิดหน่อยนะฮะตอนต้นปีแต่ผมเชื่อว่าไม่น่าจะเยอะมากถึงขนาดแสนกว่าล้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าตลาดหุ้นไทยมีการพักตัวนะครับหรือเริ่มหยุดเนี่ยหรือไม่ต้องมีข่าวลบอะไรมากมายนะครับผมเชื่อว่านักลงทุนสถาบันเนี่ยน่าจะเป็นนักลงทุนกลุ่มหนึ่งที่ตกรถตั้งแต่ต้นปีแล้วก็จำเป็นนะฮะที่จะต้องอาจจะต้องมีการเพิ่มเวทบ้างนะครับในช่วงที่ตลาดมีหุ้นเยอะเริ่มยืนแล้วเริ่มมีพักตัวหรือกำลังจะมีข่าวดีนะครับยังไงเขาก็ต้องซื้อบ้างไม่งั้นจะตกรถแล้วก็จะ underperform นะฮะอันนี้ก็มองในมุมที่เป็นนักลงทุนสถาบันในประเทศนะครับอีกมุมหนึ่งเมื่อวานนี้สังเกตอย่างหนึ่งนะฮะตลาดหุ้นไทยที่แข็งแกร่งขึ้นมาเนี่ย ไปกระจุกตัวอยู่ในหุ้นขนาดใหญ่ที่สภาพคล่องไม่เยอะ
อ๋อ
นะครับไปกระจุกตัวอยู่ที่หุ้นขนาดใหญ่นะครับที่สภาพคล่องไม่เยอะ
อืม
เดลต้าแมคโคร
บวกขึ้นมาหลายเปอร์เซ็นต์มากนะครับแล้วก็มีผลกับดัชนีนะครับยกตัวอย่างเช่นหุ้นเดลต้าหุ้นแมคโครหุ้น
ค่ะ อืม
BJC นะฮะเบอร์รี่ยูเกอร์นะฮะเนื่องจากว่าเมื่อ2วันก่อนเนี่ยทางตลาดหลักทรัพย์มีการ hearing นะครับว่าจะมีการปรับเกณฑ์นะครับในเรื่องของการเอาหุ้นเข้า SET 50ใหม่ครั้งหนึ่งนะครับซึ่งจะเริ่มมีผลช่วงปลายปีนี้ก็คือมีผลใช้ปี
ค่ะ
2566 นะฮะซึ่งเกณฑ์ของตลาดที่กำลังจะปรับใหม่เนี่ย
ค่ะ
เขาจะไปปรับเกณฑ์ในเรื่องของ turnover ratio ให้มันต่ำลงนะครับพูดง่ายๆคือเอาหุ้นสภาพคล่องไม่ต้องเยอะมากเหมือนสมัยก่อนก็ได้นะซึ่งเดิมเนี่ยกำหนดไว้ที่ 5% ก็อาจจะปรับลดลงมานะครับก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยนักลงทุนก็เลยไปโฟกัสนะครับว่ามีโอกาสนะฮะที่พวกหุ้นขนาดใหญ่แต่สภาพคล่องอาจจะไม่ถึง นะครับมีโอกาสนะครับที่จะกลับเข้าไป SET 50ได้นะครับก็เลยไปโฟกัสหุ้นในกลุ่มพวกนั้นซึ่งบังเอิญเนี่ยพอหุ้นในกลุ่มพวกนั้นเนี่ยมันขึ้นมาเยอะเนี่ยด้วยการที่สภาพคล่องเขาน้อยเนี่ยแต่ว่าเขามีน้ำหนักกับดัชนีเนี่ยมันก็เลยทำให้ดัชนี SET Index เนี่ยกลายเป็นว่าได้รับผลบวกในเชิงของตรงนี้ไปนะครับก็3เรื่องนะครับที่ผมมองว่าอาจจะเป็นผลให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ย outperform ขึ้นมานะครับสำหรับเรื่องอื่นๆนะครับก็ต้องบอกว่าไม่น่าจะเป็นอะไรที่เป็นพิเศษมากนะก็เป็นการปรับตัวไปไปมาๆของทางตลาดทางฝั่งตะวันตกนะครับก็คือตลาดหุ้นสหรัฐก็ rebound แรงนะครับ bond yield สหรัฐก็เริ่มมีการปรับฐานลงนะครับเนื่องจากว่าทางยุโรปเนี่ยก็มีการคาดการณ์ว่าน่าจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยประมาณ 75 basis point ซึ่งก็เลยทำให้ค่าเงินสกุลยูโรเนี่ยมัน rebound กลับนะครับก็เลยทำให้ bond yield สหรัฐกับค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมันเริ่มพักๆบ้างนั่นเองนะครับตลาดหุ้นสหรัฐก็เลยบวกขึ้นมานะครับสำหรับเรื่องอื่นๆไม่น่าจะเป็นประเด็นนะครับน่าจะเป็นเรื่องเดิมๆอยู่ก็คือในเรื่องของวิกฤตการณ์ที่ยุโรปก็ยังคงเป็นเรื่องเดิมนะครับในเรื่องของจีนที่ยังล็อกดาวน์อยู่ก็ไปกดในเรื่องของราคาน้ำมันดิบให้ปรับตัวลงนะครับสำหรับในเรื่องของประเทศไทยเองนะครับ โทษนะครับอย่างในเรื่องของฝั่งต่างประเทศเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นเรื่องเดิมที่ไม่น่าจะเป็นประเด็นที่มีสาระนะครับสำหรับประเทศไทยเองเนี่ยในเรื่องของการเมืองนะครับล่าสุดนะครับก็ข่าวมาก็คือวันนี้นะครับยังไม่มีการแถลงนะครับวันนี้ยังไม่มีการแถลงในเรื่องของกรณีคำตัดสินทางนายกพลเอกประยุทธ์นะครับในตำแหน่งการดำรงตำแหน่ง8ปีนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยก็ยังเป็น
ค่ะ อืม
overhang อยู่บ้างเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับวันนี้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยปรับตัวขึ้นได้อาจจะยังไปไหนไม่ได้ไกลนะครับเชื่อว่ายังไปไหนไม่ได้ไกลนะครับเมื่อวานเนี่ยปรับขึ้นมาแล้วนะครับวันนี้ก็อาจจะ ชะลอความร้อนแรงบ้างนะครับก็วันนี้อยากให้จับตาดูนะครับตรงบริเวณ 1,650 นะครับ1650นะครับซึ่งเช้าวันนี้เนี่ย ปรับขึ้นมาแล้วเหลืออีกนิดเดียวเองนะฮะสักประมาณ6จุดนะครับถ้ายืนเหนือ 1,650 จุดได้เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะมีโอกาสเป็นลักษณะการทำ new high ใหม่นะครับเพื่อขึ้นไปทดสอบอีก10จุดข้างหน้านะครับก็คือ 1,660 นะครับแต่ว่าถ้ายืนเหนือ 1,650 ไม่ได้นะครับก็อาจจะพักตัวเล็กน้อยนะครับไม่น่าลงอย่างที่บอกนะครับแรงค้ำต่างๆมันยังพอมีอยู่นะครับก็จะมีแนวรับอยู่ตรงที่ 1,640 เป็นจุดสำคัญนะครับถ้าหลุดต่ำกว่า 1,640 นะครับถัดไปก็จะเป็นเส้นค่าเฉลี่ย200 วันแบบ SMA อีก 5 จุดนะครับก็คือ 1,635 นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ไกลนะครับน่าจะอยู่แถวๆบริเวณตามแนวรับที่บอกนะครับ
ครับผมอ่ะนะครับฉะนั้นโดยกลยุทธ์ของนักลงทุนคือสายถือลุ้นได้นะฮะแต่ว่าสายยังไม่มีหุ้นยังไงฮะก็คือรอย่อลง
ค่ะ อ่ะ
ครับ
มาหน่อยหรือเปล่าหรือยังไงครับ
ครับอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นนะฮะ 2-3 เรื่องที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยมันยืนเนี่ยพักลงมา ควรจะต้องหาจังหวะเก็บหุ้นบ้างนะครับเพราะว่านักลงทุนไทยนักลงทุนสถาบันไทยเนี่ยถือว่า
อืม
under own หุ้นไทยเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำได้คือต้องหาหุ้นที่ มีโอกาสนะฮะมีอัลฟานะครับมีโอกาสที่จะสร้างอัลฟาได้นะครับก็คือไปเล่นหุ้นโมเมนตัมตามฝรั่งเนี่ยเขาคงไม่ชนะฝรั่งแล้วเพราะฝรั่งเนี่ยทุนต่ำเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่นักลงทุนสถาบันไทยทำได้คือหาหุ้นอัลฟาหาหุ้นที่ลงมาลึกๆหรือหุ้นที่ยังไม่ขึ้นนะครับพวกนั้นเนี่ยนะครับน่าจะเป็นเป้าหมายสำหรับการเล่นได้สำหรับรอบนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าดัชนี
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
SET Index มีการพักลงมาแถวๆ1640 1635หาจังหวะซื้อบ้างนะครับติดปลายนวมไว้บ้างนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีการย่อตัวลงมาเนี่ยแล้วเกิดว่าจับพลัดจับผลูช่วงบ่ายมีการทะลุ 1,650 จุดอาจจะต้องกัดฟันเก็งกำไรตามนะครับแล้วก็อาจจะต้องไปโฟกัสที่หุ้นไซส์ใหญ่หน่อยนะครับอย่างที่บอกตอนนี้
อืม
player หลักที่ผมให้น้ำหนักเนี่ยจะเป็นนักลงทุนไทยที่เป็นนักลงทุนสถาบันนะครับ
ครับผมอ้าวเห็นภาพเห็นภาพไปที่หุ้นที่น่าสนใจเลยครับพี่มิงครับ
อืม ค่ะ
ครับมาดูที่หุ้นน่าสนใจนะครับก็ตัวแรกนะครับอาจจะไซส์ไม่ได้ใหญ่มากแต่เคยอยู่ใน SET 100นะครับอย่างตัว EPG ตอนนี้ก็น่าจะยังอยู่นะฮะก็คือเป็นไซส์ที่นักลงทุนสถาบันซื้อได้นะครับคือหุ้น
อืม
EPG นะครับ Set Eastern Polymer Group นะครับตัวนี้ถามว่าทำไมผมถึงมองว่ามันน่าสนใจนะครับอันดับแรกที่บอกคือไซส์เขา
ค่ะ
อยู่ในเกณฑ์ที่น่าซื้อนะครับเป็นหุ้นไซส์ที่น่าซื้อนะครับอยู่ SET 100ด้วยนะครับอย่างที่2นะครับราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวลงมาลึกนะฮะแล้วก็ราคาเม็ดพลาสติกเนี่ยเท่าที่คุยกับทางผู้บริหารนะครับตอนนี้เม็ดพลาสติกเนี่ย ตอนเดือน7เดือน8เนี่ยอาจจะยังคงเป็นสต็อกเก่าอยู่บ้างเล็กน้อยแต่พอเดือน9เนี่ยสต็อกใหม่ราคาเม็ดพลาสติกลงแบบหนักมากนะเพราะว่ากำลังการผลิตเม็ดพลาสติกใหม่เข้ามาเยอะมากแล้วในภูมิภาคเอเชียนะครับตอนนี้ต้นทุนลงนะครับอันนี้คือข้อ1ข้อ2นะครับค่าระวางเรือที่เคยทำให้ SG&A ของเขาเนี่ยทำ new high ในไตรมาสที่ผ่านมาตอนนี้ค่าระวางเรือลงหมดแล้วนะครับในเรื่องของค่าระวางเรือคอนเทนเนอร์นะฮะการขนส่งต่างมันลงหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารหรือ
อืม
SG&A เขาก็จะลงตามไปด้วยนี่คือข้อที่2นะครับขณะที่ฝั่งขายนะฝั่งขายนะครับไปดูหุ้นในกลุ่ม
อืม
auto นี่น่าสนใจนะฮะหุ้นในกลุ่ม auto jump ขึ้นมาหมดเลยนะครับผมก็เลยไปสอบถามทางผู้บริหารมาเหมือนกันนะครับก็ได้ความว่านะครับในช่วงของเดือนสิงหานะครับแล้วก็เดือนกันยานะเดือนสิงหาเรายังไม่ประกาศตัวเลขยอดผลิตรถยนต์นะครับแต่ว่าเท่าที่ผู้บริหารไกด์มาเนี่ยคือกำลังการผลิตรถยนต์เนี่ยมันเริ่มกลับมาแล้วนะครับอย่างมีนัยยะในช่วงของตั้งแต่สิงหาละแล้วกันยาคงจะเห็นภาพที่ดีขึ้นนะครับก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้หุ้นในกลุ่มยานยนต์นะครับเนี่ยปรับตัวขึ้นมานำขึ้นมาก่อนเลยขณะที่ EPG เขาเนี่ยยานยนต์เขาเป็นแค่1ใน3ของเขานะครับก็เลยอาจจะยังขึ้นตามนะฮะยังขึ้นน้อยกว่านะฮะเพราะฉะนั้นผมมองว่าน่าจะเป็นตัวที่ laggard แล้วก็มีโอกาสในเรื่องการปรับตัวขึ้นได้นะครับสำหรับในมุมนี้นะครับทั้งในมุมของต้นทุนแล้วก็มุมของยอดขายนะครับในส่วนของvaluation นะครับตอนนี้ forward PE เนี่ย18 เท่านะครับขณะที่ไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะเป็นจุดต่ำสุดของปีคือผ่านไปแล้วผ่านมา bottom out ไปแล้วแล้ว forward PE 18 เท่านะครับคิดเป็นลบเกือบลบ -1 เท่าของ SD ของเขาในอดีตนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าไม่ได้แพงอะไรนะฮะก็สำหรับตัว EPG นะครับผมมองแนวรับนะครับตอนนี้เนี่ยน่าจะอยู่แถวๆบริเวณ 9.8 นะเป็นแนวรับนะครับแล้วก็ในส่วนของแนวต้านนะครับในส่วนของแนวต้านตัว EPG ผมอยากให้ดูตรง 10.2 นะฮะถ้าเบรก 10.2 ได้นะครับ 10.2 เนี่ยนะครับเป็นเส้น 200 วันแบบ SMA แถวๆบริเวณนั้นนะครับถ้าเบรกได้ต้านถัดไปนะครับขึ้นไปทดสอบ 10.5 จนถึง 10.8 นะครับมีโอกาสนะครับในส่วนของจุด stop loss เผื่อผิดทางนิดนึงนะครับผมมองไว้ตรง 9.6 นะฮะ
อ่าครับผม
อืม
EPG ตัวแรกครับ
อืม
อีกตัวหนึ่งครับ
ครับอีกตัวหนึ่งนะครับอาจจะเป็นไซส์ไม่ได้ใหญ่มากแต่ผมเชื่อว่ามีโอกาสแล้วกันนะครับไม่ได้เล็กนะฮะแล้วก็กองทุนเล่นได้เหมือนกันก็คือหุ้น SNNP นะครับหรือศรีนานาพรนะครับตัวนี้ขายขาไก่นะโลตัสขาไก่เจเล่นะครับพวกขนมแบบ
อืม <laughs> ค่ะ
กินซื้อง่ายขายคล่องนะครับตามหน้าโรงเรียนนะครับหรือตามสถานที่ท่องเที่ยวนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมุมแรกที่ผมมองนะครับคือตอนนี้เราเปิดโรงเรียนนะครับเพราะฉะนั้นขนมพวกนี้เนี่ยขายดีนะอันนี้คือมุมที่1ละนะครับมุมที่2นะครับเปิดการท่องเที่ยวขนมขบเคี้ยวเครื่องดื่มนะฮะพวกนี้เนี่ยถือว่าน่าจะมานะครับมุมที่2นะฮะแล้วก็ในส่วนของในเรื่องของแนวโน้มผลประกอบการของเขานะครับในไตรมาส1ไตรมาส2เนี่ย
ค่ะ
margin ของเขายืนได้ค่อนข้างดีขณะที่ต้นทุนวัตถุดิบทั้งหมดมันขึ้นแล้วนะครับโดยเฉพาะต้นทุน packaging ต้องบอกว่าขนม SNNP เนี่ยเนื้อจริงๆเนี่ย packaging เนี่ยต้นทุนพอๆกับเนื้อขนมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ย packaging ที่เป็นพวกพลาสติกต่างๆเนี่ยมันลงหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีการ repackage นะครับไปแล้วในช่วงของครึ่งปีแรกเพื่อรับมือกับต้นทุนวัตถุดิบทำให้ margin เขายืนเพราะฉะนั้นตอนนี้พอต้นทุนวัตถุดิบทุกอย่างมันลงนะทั้งเนื้อขนมเนื้อน้ำมันลงหมดแล้วเนี่ยนะครับขณะที่ packaging ก็ลงด้วยเนี่ยนะฮะไตรมาสที่3ไตรมาสที่4เนี่ยนะครับน่าจะมี margin ที่สูงค่อนข้างดีมากนะครับแล้วก็ในส่วนของการอุปโภคบริโภคในประเทศเนี่ยนะครับก็น่าจะรับอานิสงส์จากภาครัฐด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกโครงการคนละครึ่งนะขนมของเขาเนี่ยนอกเหนือจากขายในห้างคือขายตามโชห่วย
อืม
นะครับขนม ของศรีนานาพรเนี่ยขายตามโชห่วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้คนละครึ่งได้นะครับแล้วก็การขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนะน่าจะเป็นบวกกับตัวเขาด้วยนะครับในเรื่องของการ
ครับ
ซื้อขนมแบบราคาไม่แพงนะครับตอนนี้นะครับ ประมาณการใน Bloomberg Consensus เนี่ยต้องบอกว่ากำไรครึ่งปีแรกเนี่ยคิดเป็น 45% ของประมาณการกำไรทั้งปีซึ่งผมเชื่อว่าต่ำเกินไปนะทั้งปีน่าจะต้องมีการปรับขึ้นนะครับเพราะอย่างที่บอกคือทุกอย่างมันดูดีขึ้นหมดแล้วแล้วอีกมุมหนึ่งด้วยเนี่ยก็คือไตรมาสที่4โรงงานที่เวียดนามจะเริ่มทำการผลิตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะต้องมีการปรับประมาณการขึ้นนะครับในส่วนของตัว valuation นะครับ forward PE ปีหน้านะครับอยู่ที่ 26 เท่าจะลดลงจากปีนี้ที่ 32 เท่าซึ่งผมเชื่อว่าต้องมีการปรับประมาณการอีก PE จะต่ำกว่านี้อีกนะครับในส่วนของแนวรับนะครับศรีนานาพรนะฮะแนวรับแนวต้านนะครับมาดู pattern กราฟกันนิดนึงนะ 2-3 วันก่อนเขามีการปรับตัวลงไปพักตัวลงมาหาเส้น 200 วันแบบ SMA ที่แถวๆบริเวณ 15.1 แล้วดีดตัวกลับนะพักแค่วัน 2 วันนะฮะแล้วดีดตัวกลับทันที นะลักษณะนี้นะครับการดีดตัวกลับเนี่ยผมมองว่าดีดตัวกลับแล้ว sideway ตรงแถวๆบริเวณ16 บาทเป็นแนวรับนะครับ16 บาทนะครับเป็นแนวรับนะครับแล้วก็แนวต้านคือเมื่อวานเนี่ยขึ้นมาทดสอบ 16.2 พอดีถ้าเกิดว่าวัน2วันนี้ยืนเหนือ 16.2 ได้นะครับน่าจะเป็นการ breakout เพื่อขึ้นไปทดสอบแนวต้านถัดไปตรง 16.5 จนถึง 17 บาทนะครับสำหรับตัวศรีนานาพรนะครับ
ครับ
ก็ stop loss เผื่อผิดทางนะครับนิดนึงนะครับก็มองไว้ตรงแถวๆบริเวณ 15.3 นะครับ
ครับผมเอาละนะฮะสารพันคำถามประโคมเข้ามาเลยฮะเดี๋ยวอาจารย์แม่
อ่า <laughs> ค่ะ
จะเป็นคนถามให้
ค่ะ
ครับ
นะฮะเชิญครับ
นักลงทุนถามมาได้เลยนะคะตัวแรกค่ะไทยคมเป็นยังไงบ้างคะ
ดาวเทียมไทยคมนะครับ
ค่ะ
โอ้ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเรายังไม่ได้
ขึ้นทีมเลย
cover เขาสักพักแล้วนะครับแต่
อือฮึ
ครับ
ว่าราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวขึ้นมาคงจะมีข่าวบวกแหละนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันอาจจะ overbought ไปนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีของเนี่ยรอสักหน่อยนะครับอันดับแรกนะครับ
ค่ะ
overbought นะครับตัว RSI ก็ขึ้นมาสูงนะฮะแทงขึ้นมาสูงนะครับแล้วก็มีการเปิด gap ตัว Bollinger Band ด้วยนะครับ gap บนวันนี้เนี่ยน่าจะอยู่แถวๆบริเวณ 11.6 11.7 นะครับวันนี้เปิดขึ้นไปก็เปิด gap เลยนะครับแล้วก็ไปชนต้านที่เป็น
ค่ะ
high เดิมที่ทำเอาไว้ก่อนหน้านี้แถวๆบริเวณ 12 บาทนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครไม่มีของผมรอย่อนิดนึงดีกว่านะครับอาจจะมองแถวๆบริเวณย่อลงมาสัก
ค่ะ
11.6 16 11.7 ลงมาจนถึง 11.5 นะครับ 11.7 ลงมาจนถึง
ค่ะ
11.5 นะครับรอย่อนิดนึงนะฮะหรืออีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดว่าเขาดีดทะลุ 12 บาทขึ้นไปเลยนะครับเป็นลักษณะที่ overbought ก็ไม่สนนะครับแล้วก็ถือว่ามีโมเมนตัมที่แรงมากนะครับก็อาจจะต้องกัดฟัน follow buy หรือใครมีอยู่ก็ถือต่อเล่น profit run นะครับต้านถัดไปผมมองแถวๆบริเวณ
ค่ะ
12.5 นะครับ 12.5 นะครับแต่ว่าถ้าเกิดยังไม่มีของรอย่อนิดนึงดีกว่านะครับ
ค่ะไปกันที่ SPVI เลยค่ะดูซิว่าจะตอบรับกับ iPhone ไหมคะเปิดตัวแล้วเนี่ยค่ะ
ครับ
อืม
ก็ต้องบอกว่า iPhone เนี่ยออกมาราคาไม่สูงอย่างที่กลัวกันตอนแรกนะครับกลัวตอนแรกคือกลัวว่าจะแพงกว่านี้อีกนะครับแล้วก็กระแสตอบรับกลัวว่ามันอาจจะไม่ค่อยดีนะครับแต่ออกมาเนี่ยราคาผมเชื่อว่าเป็นราคาที่พอรับได้คือใกล้เคียงกับตัวเก่า
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแต่สำหรับตัว SPVI เนี่ยนะครับต้องบอกว่าราคาหุ้นก็ 2-3 วันก่อนก็อาจจะมีการ เก็งกำไรกันขึ้นมาก่อนหน้าแล้วนะครับเพื่อรอในเรื่องของการเปิดตัว iPhone 14 เมื่อคืนวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาหุ้นของเขาเนี่ยอาจจะติดอยู่แถวๆแนวต้าน 6.8 นะ 6.8 นะครับแต่ถ้าดูจากเทรนราคาเนี่ยน่าจะมีโอกาสถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ
ค่ะ
6.8 น่าจะผ่านได้นะครับ 6.8 น่าจะผ่านได้นะครับแล้วก็จะมีต้านถัดไปตรง 7.2 จนถึง 7.5 นะครับ 7.2 จนถึง
อืม
7.5 แต่ต้องผ่าน 6.8 ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีของรอผ่าน 6.8 ค่อย follow buy ยังทัน
อืม
นะครับแต่ถ้ามีของอยู่แล้วนะครับผมอยากให้ดูนิดนึงนะครับว่าถ้าเกิดว่าเขาหลุด
ค่ะ
6.4 เนี่ย นะครับอาจจะเกิดการ sell on fact เกิดขึ้นนะครับอาจจะต้องขายก่อนนะครับ
ค่ะ อืมอ่า K-Bank ค่ะขึ้น XD แล้วเป็นยังไงบ้างคะ จะไปต่อหรือจะรอค่ะ
ครับตัว KBank นะครับราคาหุ้นเนี่ย ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าผมเชื่อว่านะฮะการ rebalance ตัว MSCI เนี่ยทำให้มีแรงเก็งกำไรตัว KBank ขึ้นมาก่อนแบงก์อื่นๆนะพอมีการเข้า
ค่ะ
MSCI ปุ๊บวันสุดท้ายที่มีผลจะเห็นว่าราคาหุ้นไม่ไปไหนเลย
ค่ะ อืม
นะฮะวันที่มีผลปุ๊บราคาหุ้นเนี่ยลงอย่างเดียวแสดงว่าแรง
อืม
take profit เนี่ยมานะครับเพราะมีการเก็งกำไรในเรื่อง MSCI ไปก่อนหน้านะครับแต่ตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าแรงเรียกว่าการ take profit เนี่ยน่าจะใกล้จบแล้วนะครับคือคนที่เก็บไปก่อนหน้าก็น่าจะขายกันออกมาหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าราคาหุ้นเขาย่อตัวลงมาเนี่ยแม้ว่าจะมีการหลุดเส้น200วันแบบ SMA นะครับตรงแถวๆ150แต่ลงมาเนี่ยก็ใกล้ๆจะแตะเส้น200วันแบบ EMA ตรง146นะครับลงไปทำโลเมื่อวานนี้ตรงแถวๆ147นะแล้วก็เริ่มยืนนะครับลักษณะนี้ผมเชื่อว่าแรงขายน่าจะเริ่มหมดน่าจะเริ่มทยอยซื้อสะสมได้นะครับแถวๆบริเวณ147นะฮะ147นะครับน่าจะทยอยซื้อสะสมได้นะครับแล้วก็ในส่วนของแนวต้านนะครับแนวต้านเนี่ยผมมองว่าน่าจะมีโอกาสนะครับในเรื่องของแนวต้านก็คือ 151.5 แล้วก็ถัดไปคือ 153 นะครับถ้ายืนเหนือ2แนวต้านนี้ได้เนี่ยการปรับตัวลงมาเนี่ยน่าจะจบแล้ว
อือฮึ
ยืนยันนะครับว่าการขาย Take Profit น่าจะจบนะครับ เพราะฉะนั้นดูตรงจุดสำคัญนะครับอย่างที่บอกคือ 151.5 จนถึง 153 ผ่าน 2 จุดนี้ได้ก็คือการขายน่าจะจบนะครับแล้วก็ทยอยรับนะครับแถวๆบริเวณ 147 Stop loss เปิดปิดทางนิดนึงนะครับเผื่อมีอะไรไม่คาดคิดนะครับตรงแถวๆบริเวณ 145 นะครับ
ค่ะตัวต่อไป BJC ค่ะ
ครับ BJC นะครับก็เป็นตัวหนึ่งอย่างที่ผมบอกไปว่าเมื่อวานนี้เนี่ยมันมีแรงเก็งกำไรหุ้นขนาดใหญ่ที่สภาพคล่องไม่ค่อยเยอะนะ BJC ก็เป็นตัวหนึ่งที่เรามองว่าน่าจะอยู่ในข่ายนะครับอยู่ในข่ายนั้นนะครับก็เลยทำให้มีแรงเก็งกำไรเมื่อวานนะครับแล้วก็มันเปิด gap Bollinger Band เป็นภาวะ overbought นะครับปิดลงมาเป็นแท่งเทียนโดเป็นลักษณะของ doji นะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับก็เลยพักออกข้างนะครับเรียกว่าเมื่อวานมัน overbought นะครับการพักออกข้างตรงนี้เนี่ยผมมองแนวรับตรง 34.5 นะครับก็คือจุดที่เขาเบรกขึ้นมานะครับ 34.5 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของแนวต้านนะครับถ้าเกิดว่ายืน sideway ออกข้างได้นะครับแนวต้านแรกที่ต้อง sideway ก่อนก็คือ 36 นะครับถ้าดีพ้น 36 ได้นะครับค่อยมองในเรื่องของการขึ้นไปแถวๆสักบริเวณอาจจะยังไม่ได้ไกลนะฮะรอบนี้ก็ผมมองแถวๆบริเวณสัก 37 ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีแนวต้านอยู่ตรง 36 ถึง 37 นะครับในส่วนของแนวรับนะครับก็แถวๆ
อือฮึ
34.5 นะครับ
ค่ะ ตัวต่อไป OR ค่ะ OR
OR นะครับก็ ถ้ามองในมุมปั๊มก่อนนะฮะต้องบอกว่าถ้ามองในมุมปั๊มเนี่ยน่าจะดีนะครับค่าการตลาดนะครับน่าจะเป็นเทรนด์เดียวกับตัว PTG นะครับที่นักวิเคราะห์ของเราทำบทวิเคราะห์เราเชื่อว่ามันดีนะครับเพียงแล้ว OR เนี่ยนะครับต้องบอกว่าส่วนหนึ่งนะครับ เรามองว่าตัว ธุรกิจ retail หรือธุรกิจต่างๆที่เขาไปลงทุนเอาไว้เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึง
ค่ะ
นะครับขณะที่ในส่วนของตัวธุรกิจปั๊มน้ำมันของเขาเนี่ยมันดีอยู่แล้วแหละนะครับเหมือนกับ
อือฮึ
PTG นะครับแล้วก็อย่างอื่นๆเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับตัว OR เนี่ยจริงๆเราชอบนะครับแต่ว่า upside มันอาจจะไม่ได้เยอะนะครับเรามอง upside ของเขาเนี่ยเรามองเป้าหมายราคาเป้าพื้นฐานอยู่แถวๆบริเวณ 33.5 นะครับ 33.5 นะครับยังพอมี upside นะครับแต่จะไม่ได้เยอะมากนะครับ สำหรับตัว OR เองนะครับตอนนี้เนี่ยเขา sideway แถวๆเส้น200วันแบบ EMA ตรง 26.5 นะครับ 26.5 นะครับซึ่งตรงนี้นะครับถ้ายืนได้แถวๆแนวรับตรงนี้นะครับผมอยากให้จับตาดูตรงแถวๆบริเวณ 28 บาทจะเป็นจุดการเบรกครั้งสำคัญถ้าเกิดว่าเขาเบรกผ่านได้นะครับซึ่งจะเห็นว่าทุกครั้งเนี่ยทุกรอบเลยนะครับ 27.5 ถึง 28 เนี่ยเป็นจุดที่เบรกแล้วไม่ผ่านพยายามทดสอบแล้วไม่ผ่านนะไม่เบรกสักทีนะเพราะฉะนั้นถ้าเบรกผ่าน
ค่ะ
27.5 ถึง 28 ได้เนี่ยนะครับตรงนั้นถือจะเป็นการเบรกครั้งสำคัญได้นะครับแล้วก็มีโอกาสขึ้นไปหาแนวต้านที่เป็นจิตวิทยาตรงแถวๆบริเวณ 30 บาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจับตาดูตรง 28 ค่อย follow buy ก็ได้นะครับหรือถ้าใครมั่นใจในพื้นฐานเนี่ยก็ทยอยซื้อสะสมนะครับผมเชื่อว่า downside ไม่น่าเยอะนะครับ
อืมค่ะตัวต่อไป
อืม
BCH ค่ะ กลุ่มโรงพยาบาลบ้าง
ครับโรงพยาบาล BCH นะครับก็สำหรับตัว
ค่ะ
BCH นะครับอาจจะ นักลงทุนอาจจะมีการ switching แหละนะครับไปหาโรงพยาบาลที่เน้นผู้ป่วยต่างชาติเป็นหลักก่อนนะครับเพราะว่าผู้ป่วยโควิดมันเริ่มที่จะซาซาละ
อืม ค่ะ อือฮึ
นะครับสำหรับตัว BCH นะครับก็มีการพักฐานลงมาจากประเด็นข่าวที่ผมบอกนั่นแหละนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่า
ค่ะ
downside ก็น่าจะน้อยละนะครับเพราะว่าจะเห็นอย่างหนึ่งนะครับว่าไม่มีการทำจุดต่ำใหม่ นะครับไม่มีการทำจุดต่ำใหม่นะครับสำหรับ BCH รอบนี้นะครับแล้วก็ย้อนมาดูพวก MACD RSI เนี่ยจะเห็นว่าเริ่มยกตัวขึ้นนะเริ่มยกตัวขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมดูตรงแนวต้าน 19.2 เบรกผ่าน 19.2 ได้นะครับน่าจะขึ้นไปทดสอบจุดที่เขา break down ลงมานะครับก็คือเส้น 200 วันแถวๆบริเวณเกือบๆ20 บาทนะตอนนี้อยู่แถวๆบริเวณ 19.9 นะครับก็อาจจะมองตัวเลขกลมๆแถวๆ20 นะครับเป็นเป้าสำคัญนะครับแต่ว่าจุดที่ต้องเบรกผ่านเพื่อให้ขึ้นไปทดสอบตรงนั้นเนี่ยคือ 19.2 นะฮะในส่วนของแนวรับนะครับผมมองตรงแถวๆบริเวณ
ค่ะ
18.8 ก่อนนะครับแล้วก็ stop loss เผื่อผิดทางนะครับก็คือ 18.5
อืมค่ะตัวต่อไปกันกุลค่ะ
ครับตัวกันกุลนะครับขึ้นมาค่อนข้างดีนะครับวันนี้ทดสอบเส้น 200 วันแบบ SMA พอดีเป๊ะเลยนะครับ 565 นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้ายืนเหนือ 565 นะครับแสดงว่าแรงจริง
อืม
นะครับมาเป็นลักษณะการไต่เส้นกรอบบนของ Bollinger Band ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นยืนเหนือ 565 ได้ปุ๊บเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าน่าจะมีโมเมนตัมเพื่อผลักขึ้นไปต่อได้นะครับโดยมีแนวต้านนะครับที่เป็น 2 ขยักอยู่ต้องทดสอบนะครับ2 ขยักถัดไปเนี่ยนะครับที่เป็นไฮเดิมก็คือ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อือฮึ อ๋อ
585 นะครับจนถึงบริเวณ 6 บาทกว่าๆนะครับก็อาจจะมองตัวเลขกลมๆสัก 6 บาทเป็นเกณฑ์ก็ได้นะครับ585ถึง6เนี่ยเป็นแนวต้านถัดไปนะครับในส่วนของแนวรับนะครับในส่วนของแนวรับนะครับแนวรับเนี่ยผมมองตรง 5.55 นะครับ
ค่ะ
5.55 คือจุดที่เบรกขึ้นมานะครับแต่วันนี้อยากให้พ้น
ค่ะ
565 ก่อน ถ้ายังไม่พ้น 565 เนี่ยดูที่แนวรับดีกว่านะครับ แล้วก็ stop loss เผื่อผิดทางนะครับแถวๆเส้น
อืม
200 วัน EMA ที่เบรกก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือ 5.4 นะครับ
ค่ะตัวต่อไป NRF ค่ะ
NRF นะครับ Plant Base นะครับตัว NRF นะครับก็หลังจากที่ลงไปลึกเลยนะครับแตะ 5บาทแล้วก็ดีดตัวกลับขึ้นมานะครับตอนนี้
ค่ะ
sideway ออกข้างนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า pattern ลักษณะนี้เนี่ยแม้ว่ามันจะเป็นแนวโน้มขาลงอยู่นะครับยังไม่ได้กลับเป็นแนวโน้มขาขึ้นแบบชัดเจนสำหรับภาพระยะยาวนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้นะครับก็คือแรงขายน่าจะเริ่มหมด นะครับแรงขายน่าจะเริ่มหมดนะครับเพราะว่ากลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยจากเดิมที่เรียงตัวเป็นขาลงแบบชัดเจนนะครับแต่การดีดตัวกลับขึ้นมายืนเหนือ6บาทเนี่ยจะเห็นว่ากลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยเขาเริ่มเรียงตัวเป็น
อืม
กลุ่มเดียวกันหมดเลยนะครับเริ่มปรับภาพจากขาลงกลายเป็นลักษณะการ sideway นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับตัว
ค่ะ
NRF เองนะครับผมอยากให้ดูที่แนวรับ 6.2 นะแล้วก็ stop loss เผื่อผิดทางที่ 6 บาทนะครับในส่วนของแนวต้านนะครับในส่วนของแนวต้านผมมองที่บริเวณ
อืม
6.6 นะครับแล้วก็ถัดไปเนี่ยคือ 6.8 685 นะครับ 6.6 จนถึง 685 นะ 685 นี่คือเส้น 200 วันแบบ EMA
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขายืนได้ตรง 6 บาทนะครับอย่างที่บอกนะครับแนวรับแรก 6.2 นะฮะถัดไปคือ 6 บาทเป็น
ค่ะ
stop loss ถ้ายืนได้ตรงนี้เนี่ย sideway ได้เพื่อสะสมพลังอีกรอบหนึ่งเนี่ยน่าจะมีโอกาสเพื่อขึ้นไปทะลุเส้น 200 วันได้นะครับเพราะว่าถ้าดูจาก indicator ต่างๆเนี่ยตอนนี้ขอระยะเวลาให้เขาสะสมพลังนิดนึงนะเพราะ indicator เริ่มยกตัวแล้วเริ่มยืนแล้วนะครับ
อืม ค่ะตัวต่อไปคุณสุดีขอ JMT ค่ะ
ครับ JMT นะครับตัวนี้เป็น ตัวหนึ่งที่พิมพ์นิยมนะฮะตลาดมาเมื่อไหร่ก็เล่นทุกทีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับตัว JMT นะครับตัวนี้นะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าเขาบีบกรอบ sideway ของเขาเนี่ยกรอบเขาแคบลงเรื่อยๆนะครับคือดีดตัวขึ้นมาแล้วก็จุด low เขายกตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับแม้ว่าจุด high เนี่ยจะมีการต่ำลงก็จริงนะครับแต่ผมมองว่าไม่ได้เป็นกังวลนะครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เห็นเนี่ยคือจุด low เขายกขึ้นเรื่อยๆนะครับ สำหรับตัว JMT นะครับ pattern ลักษณะนี้นะครับผมอยากให้ดูนะฮะว่าพอเขาบีบกรอบแคบลงมาเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยนะฮะสิ่งหนึ่งที่โฟกัสนะครับถ้าเกิดว่าเขาดีดพ้น 78.5 ขอตัวเลขกลมๆสัก 79 แล้วกัน
ค่ะ
นะดีดพ้น 79 เนี่ยจะเป็นการ breakout ที่มีนัยยะทันทีนะครับ breakout ของเขาจะมีนัยยะทันทีนะครับถ้าพ้น 79 นะครับก็จะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบตรงแถวๆบริเวณ high เดิมที่ทำเอาไว้ก็เกือบเกือบ 83 นะครับก็อาจจะมองตัวเลขกลมๆก่อนก็ได้เอาแบบ play safe นะครับ 82 นะ break 79 ถัดไปคือ 82 นะครับแต่ว่าถ้าไม่สามารถ break 79 เนี่ยก็ sideway นะครับอยู่ในกรอบเล็กๆ แคบๆของเขานะครับก็จะมีแคบลงเรื่อยๆนะครับอยู่ตรงแถวๆบริเวณ 75.5 นะครับเป็นแนวรับนะครับแล้วก็ stop loss เผื่อผิดทางนิดนึงก็ได้นะครับเผื่อไว้ตรงแถวๆบริเวณ 73.5 นะครับ
ค่ะอ่ะ ตัวต่อไป YGG ค่ะจากคุณโอเล่ปาร์คนะคะ
อืม
YGG นะครับตัวนี้นะครับสำหรับเกมเมอร์ทั้งหลายนะฮะตัว
ค่ะ <laughs>
YGG ขึ้นมาผ่านเส้น 200 วันแบบ EMA ตรง 9 บาทแล้ว ตอนนี้นะครับกำลังทดสอบแบบ SMA ตรง 10.1 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้ายืนเหนือ 10.1 ได้ pattern ของเขาเป็น sideway up อยู่แล้วนะครับ หลังจากที่พ้นแนวโน้มขาลงได้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นแนวโน้มของการ sideway up ขึ้นมาอยู่แล้วค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นยืนเหนือ
ค่ะ
10.1 ได้นะครับ ผมมองว่าน่าจะมีโอกาสนะฮะในเรื่องของการ sideway up ค่อยๆขึ้นต่อได้นะครับ โดยจะมีแนวต้านถัดไปตรงบริเวณ 10.6 นะ 10.6 นะครับ เพราะฉะนั้นยืนเหนือ 10.1 จะมีต้านถัดไปคือ 10.6 นะครับ แล้วก็ถ้ายืนเหนือ 10.6 เนี่ย น่าจะกลับขึ้นไปสู่จุดเดิมก่อนที่จะมีการ break down ลงมานะครับ ก็จะอยู่แถวๆบริเวณ 11 บาทนิดๆนะครับ 11 บาทบวกลบนะครับ บริเวณนั้นก็จะเป็นแนวต้านถัดไป แต่ถ้ายืนเหนือ 10.1 ไม่ได้นะครับ ยังยืนเหนือไม่ได้ ไม่น่ากังวลนะครับ ก็จะเป็น pattern เดิมนะครับ ก็คือ sideway up นะครับ เพียงแต่ว่าจะต้องมีการพักตัวลงมาสักวัน 2 วันนะครับ ก็จะมีแนวรับอยู่แถวๆบริเวณ 9.8 และ 9.7 นะครับ
ค่ะ
stop loss เผื่อผิดทางไว้นิดนึงนะฮะ stop loss เผื่อผิดทางไว้ตรงนี้เนี่ยผมมองแถวๆบริเวณ 9.5 แล้วกันนะครับ 9.5 นะครับ
อืม ตัวต่อไป KCE ค่ะดูซิ
ครับ KCE กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยนักวิเคราะห์เราออกบทวิเคราะห์กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับก็มองเป็นกลางๆนะครับไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษกับกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ในเรื่องของจีนสหรัฐแล้วก็ไต้หวันนะครับแต่ว่าแน่นอนมันส่งผลกระทบในเรื่องของ
ค่ะ
supply chain ในเรื่องของ sentiment ต่างๆนะครับแต่เราก็มองว่าภาพระยะกลางเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสในเรื่องการย้ายฐานการผลิตมาไทยบ้างนะครับแล้วก็ตัวที่เรามองว่าผลกระทบมันไม่เยอะเนี่ย
อืม ค่ะ
นะครับน่าจะ สู้ได้แล้วก็ไตรมาสที่ 3 ผลประกอบการน่าจะยังดีเนี่ยคือตัว KCE เนี่ยแหละนะครับในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับขณะที่ราคาหุ้นเนี่ยจะเห็นว่าเขาปรับตัวลงนะครับขณะที่ไปดูหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนยานยนต์เนี่ยเริ่มฟื้นตัวกันหมดแล้วนะครับอาจจะคลายความกังวลในเรื่องของชิปแล้วนะครับ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว
อืมค่ะ
KCE นะครับผมมองว่า bottom แล้วใกล้ที่จะ bottom แล้วนะครับก็มองแถวๆนี้นะครับบริเวณ 50 บาทบวกลบเนี่ยนะครับแนะนำทยอยซื้อสะสมนะครับยกเว้นว่ามีการหลุดต่ำกว่า 49 นะครับซึ่งผมให้ error หน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับสัก 48.5 เนี่ยให้เป็นจุด stop loss นะครับซึ่งผมมองว่าน่าจะมีความเสี่ยงต่ำแล้วกันน่าจะมีโอกาส rebound ก่อนทีนึงนะแต่ว่า rebound แล้วเนี่ยอาจจะยังไม่พ้นขาลงทันทีนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ก็คือเล่นเอา technical rebound นะครับ
ค่ะ
ก็ผมมองแนวต้านสำหรับการ rebound นะครับอยู่ตรงบริเวณสัก 50.2 นะ52นะโทษทีนะครับ
ค่ะ
52 และถัดไปคือ 55 นะครับตอนนี้เนี่ยแนะนำซื้อสะสมแถวๆบริเวณ
อืม
50 stop loss แถวๆ40 48 นะครับแล้วก็แนวต้านนะครับจะอยู่ตรง 52 ถึง 55 นะครับ
ค่ะตัวต่อไปฟอสค่ะฟอส
ครับหุ้นฟอสนะครับเต่าบินนะครับตัวนี้ไม่ยอมลงเลยนะครับไม่ยอมลงให้คนซื้อเลยนะ
อืม
ค่ะ
ครับถ้าดูแล้วนะฮะ
<laughs> บินจริง
pattern อย่างนี้เนี่ยนะครับคือคนที่จะซื้อเนี่ยต้องกัดฟันจริงๆนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยผมเชื่อว่าจะเป็นลักษณะการ let profit run ซะมากกว่านะครับถ้าใครมีอยู่นะครับเพราะว่าดูแล้วก็ไม่ได้ขึ้นหวือหวามากนะครับแต่ก็ไม่มีลงให้ซื้อนะครับแนวรับนะครับสำหรับหุ้นฟอสนะครับแนวรับแรกเนี่ยผมมองแถวๆบริเวณ 58.5 นะครับ 58.5 เป็นแนวรับแรกนะครับแล้วก็จุดที่เป็นลักษณะของจุดเรียกว่าเป็น trailing stop แล้วกันสำหรับคนที่มีอยู่แล้วก็อยากตั้งไว้เป็นจุดล็อกกำไรถ้าเกิดว่ามันต่ำกว่าเนี่ยผมดูตรง60 56นะ56นะหรือสำหรับคนที่เพิ่งเข้าเหมือนกันนะครับ56เนี่ยให้เป็นจุด stop loss หรือจุดล็อกกำไร
อืม
นะครับแต่ว่าถ้ายืนได้ที่บอกนะครับแถวๆบริเวณ 58.5 เนี่ยเป็นแนวรับนะครับผมมองแนวต้านของเขานะครับน่าจะอยู่แถวๆบริเวณ
ค่ะ
65 บาทนะครับสำหรับการ sideway up รอบนี้นะครับ
อืมค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
อีกสักตัว
CPO ล่ะคะ
ครับ CPALL นะครับ
ค่ะ
จริงๆเนี่ยนะครับเมื่อวานเนี่ยแมคโครเนี่ยนำขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นปัจจัยเฉพาะตัวของเขาในเรื่องของการพยายามแก้ไขเรื่องสภาพคล่องนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปคือเก็งกำไรเรื่องของตลาดหลักทรัพย์เกณฑ์ใหม่ด้วยนะครับแต่สำหรับตัว
อืม ค่ะ อืม
CPALL เนี่ยจริงๆพื้นฐานดีนะครับแต่ผมเชื่อว่าตอนนี้ตลาดกังวลในเรื่องของดีลที่จะไปซื้อธุรกิจค้าส่งที่ต่างประเทศเพิ่มเติมนะครับว่าไม่แน่ใจว่าดีลจะเป็นลักษณะไหนก็เลยทำให้ราคาหุ้นเนี่ยเหมือนเกิด
ค่ะ
overhang ช็อคไปดื้อๆนิดนึงนะครับแต่ว่าครึ่งปีหลังผลประกอบการน่าจะดีนะฮะตอนนี้นะครับเล่นเก็งกำไรในกรอบแคบๆไปก่อนนะฮะ
ค่ะ
CPALL แนวรับ 60 นะก็ทยอยซื้อสะสมผมเชื่อว่าไม่น่าจะมีdownside
ค่ะ
มากนะครับ
อือฮึ
ในส่วนของต้านคือ 62 นะครับเป็นเส้น 200 วันแบบ
ค่ะ
EMA นะครับแล้วก็ stop loss เกิดอีกทางที่ 59
ค่ะเอาละค่ะ
ครับผมเอานะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับพี่สุโชติครับ
อ่า
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ